วิธีประกอบรถ 3878 มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ สว่านไร้สายบล็อกเบอร์ 17 2 ตัวนะครับ อุปกรณ์ มอไซค์มีดังนี้ 1 ชุดแฮนด์ ที่ชาร์จ ดุมปิดล้อหลัง ป้ายทะเบียน บังโคลน แกนล้อหลังที่พักเท้า ล้อค้ำ หน้ากาก ล้อหน้าล้อหลัง
เอาเลย
ขั้นตอนที่1นะครับ ใส่ที่พักเท้านะครับ ด้านขวามือก่อนนะครับ นี่มีจ็อกเก็ตอยู่นะครับ ให้ต่อจ็อกเก็ตอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดลงไปนะครับ ต่อไปใส่ซ้ายมือนะครับ แล้วกดลงไป จากนั้นใส่ที่ล้อค้ำนะครับ คลายน็อตออกก่อนนะครับ แล้วยิงน็อตนะครับ จากนั้นใส่ล้อด้านหลังนะครับ แล้วขันน็อตให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ คลายน็อตตรงป้ายทะเบียนออกนะครับ แล้วก็ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ ยิงน็อตกลับไปนะครับ จากนั้นใส่ดุมนะครับ กดลงไปนะครับใส่เหมือนกันนะครับทั้งสองข้าง จากนั้นนะครับใส่แถบสีเงินนะครับ คลายน็อตออกนะครับ ยิงน็อตกลับไปครับ ทั้งสองด้านนะครับทำเหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปครับใส่บังโกลนะครับคลายน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่บังโกลหน้านะครับ จากนั้นใส่ล้อหน้านะครับ แล้วก็ใส่แกนเหล็กล้อหน้านะครับ ใส่หน้ากากนะครับ ร้อยสายไฟก่อนนะครับเข้ารูไป แล้วก็ยิงน็อตนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับใส่คอนะครับ นี่สายไฟออกมาครับ ต่อสายไฟ ต่อชุด มือบิดนะครับ
ถูกแล้วถอด ออก ชุดนี้ถอดออก
เนี่ย
นี่ที่ต่อแล้วเนี่ย มันอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมมันมีรูไหม มีรูถ้าอ้อมมันอ้อมได้ไหม มีรูที่จะเสียบเข้าได้ไหม
ไม่มีเลยพี่
ถ้าเข้าข้างนี่เอาออกรูใหญ่เอาออกไม่ได้เหรอแล้วเวลาบิดมันกระเทือนไหม
เข้าเนี่ยเหรอ
รูนี้เข้าได้ไหม มีรูไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีก็ออกรูนี้เนี่ย
เนี่ย
ได้ไหม
เนี่ย
เนาะต่อขึ้นไว้ เดี๋ยวนะ เสร็จยังพี่ ชิม ชิมใหญ่อยู่นู่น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 
จากนั้นทำการลองรถนะครับ เสียบขั้วแบตนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เราจะกดสวิตช์หน้าก่อนนะครับ แล้วบิด สวิตช์ถอยหลังนะครับ แล้วก็บิด ตัวนี้จะเป็น MP3 นะครับ
Thoughtful friend.
ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับ
And the dog. An ant went to the park.